สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Five Nights at Freddy's Counter Jump Scare นั่นเองครับผมนะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่ายามรู้ทันแล้วสามารถตอบโต้การ Jump Scare ของพวกหุ่นเฟรดดี้ได้ผมนะ ผมเห็นชื่อวิดีโอแล้วรู้สึกสนใจมาก น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจก็เลยจะมาให้ทุกท่านได้ชม พร้อมกับผม reaction พร้อมกันนะผมนะ โอเค งั้นก็มาลองกันเลยผมนะ ใครอยากดูคลิปต้นฉบับผมก็จะทิ้งไว้ที่ข้อมูลคลิปด้านล่างเช่นเคยโอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยผมนะมา เดี๋ยว ความชัดเท่าไหร่ โอเค ก็ Counter Jump Scare Five Nights ภาคหนึ่งครับผมนะ โอเค มีแค่ภาคหนึ่งเนาะ เฟรดดี้ คนหลอน <laughs> เราเล่นเป็นยามใช่ไหม เรากำลังเฝ้า อ้าว เดี๋ยวพี่ <laughs> ไม่กลัวอะไรแล้ว โอ้ โอ้ย คือปืนยิงขึ้นฟ้าแต่ว่าปาใส่หน้า <laughs> ยามแม่งโหดแต่ว่านี่ยามใครเนี่ย บอนนี่บ้างครับผมเนี่ย เมื่อกี้มาจากไหนไม่รู้ตั้งตัวไม่ทัน เจอปืนจ่อทีนิ่งเลย iPad เปิดไม่ติดเอา ทุบทุบทุบอ๋ออะไรล่ะโอ้ บล็อกด้วยไม้อ้าวมันจะกัดได้ เปิดอู้ ยามมึง <laughs> เล่นกล้ามาปะเนี่ยทำไมแรงเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> ฉีกปากออกทั้งหัวเลย เอ๊ะ ปาทิ้งไปอันนี้มีการมองชิกะมาทางขวาใช่ไหมโอ้ อ่ะ อุ๊บปิดปากไม่เอาไม่ดีไม่พูดเอ๊ะโอ้ ไอ้ยามนี่มันโหดจังวะ <laughs> มันต่อยสวนเนี่ยฟ็อกซี่บอกโหดแล้วเดี๋ยวรู้เลยผมเนี่ยฟ็อกซี่ความเร็วสูงจะป้องกันได้ไหมอ่ะทุบทุบใหญ่อ่ะทุบใหญ่ ยังไง โอ้มาแล้ว โอ้ โผล่มาแล้วไงแล้วไงล้อแล้วไงอ้าว อ่ะ นี่อ่ะจะทุบไม่เอาไม่ดีเอะ อะไรอ่ะโอ้ จะทุบด้วยไอ้นั่นตะขอที่มือผมเนี่ย แต่โดนตบกลับ Golden Freddy อ่ะเฮ้ย Golden Freddy เก่งนะเว้ยจะสวนได้ไงวะ อันเน่อันเน่อันเน่คือมันไม่ทำงานสักทีใช่ไหมเริ่มรำคาญเจอใครก็ไม่ทำงานโอ้ พังเลยเอาไม่ต้องใช้แล้ว Golden Freddy มาจากไหนโอ้เอามึงมาลงเลย Golden บอก <laughs> Golden Freddy บอกโอ้โห ต่อยแม่งพังแล้วก็ยิงตัวตายทนไม่ไหวผมนะอะไรจะขนาดนั้นวะเฮ้ย <laughs> ยามนี่จะหัวร้อนมากผมนะเป็นนักกล้ามที่หัวร้อนมากไม่ติดสักทีตบ <laughs> ตอนจบยิงตัวตายอ้าวเวรกรรมซะงั้นไหนขอดูอีกรอบดิ มันเร็วมากครับผมนะผ่านไปไวขอดูอีกที เฟรดดี้เนี่ยมาไวไปไวเกินโผล่มาแบบแอะแอะ ตอนแรกนึกว่าจะยิงเฮียตอนแรกว่าจะหลอกนะสักพักมึงไม่เอาครับเฮียไม่เอาครับเฮียใจเย็น <laughs> ยิงไฟโป๊ะ ขอบคุณครับเฮียแล้วก็ทุบ <laughs> ปาด้วยปืนเฟรดดี้โดนปืนปาตายครับผมเนี่ยแปลว่าคนปานี่แบบว่าแม่งต้อง มีแรงสูงมากกล้ามต้องโคตรใหญ่ปาปืนใส่หน้าคนตายได้ <laughs> แล้วก็ iPad เริ่มไปทำงานตอนบอนนี่ครับผมนะสั่นๆยึบ ล็อกด้วยไอ้นี่แกนเลยสักอย่างผมจำได้ ตอนประกอบหุ่นเฟรดดี้รู้อยู่แกนนี่คืออะไรแต่จำไม่ได้เหมือนกันเอามาล็อกปากเอาไว้ผมนะ แล้วก็ต่อยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะล็อกเอาไว้แล้วก็ ต่อยแกนกระเด็นเข้าไปในปากอะ <laughs> นี่กินมันไส้เอ๊ะ แหกออกมา <laughs> ตอนแรกจะเปิดแค่ปากไม่เปิดทั้งหัวเลยแบบโหโคตรโหด เอาคอยบอนนี่บอกกูตายก็ได้ในขนาดนี้ แต่ถ้าเปิดแค่ปากก็จะเป็นหน้าวิทเลตบอนนี่เลยนะแต่นี่มันไปทั้งหัวใช่ไหม แต่ชิกานี่แบบโอ้โห ไม่เอา จะหลอกอะไรล่ะปิดปากเอาไว้ไม่ดีไม่ดี ต่อย <laughs> ปุ๊บพัวเต็มหน้าผมเนี่ยโหดจังวะ ส่วนฟ็อกซี่นี่ ก็คือเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เราโดนหลอกในเกมธรรมดาผมนะว่าแล้วไงมันโผล่หน้ามาแหกปากแล้วไงต่อ <laughs> ฟ็อกซี่บอกอยากรู้ใช่ไหม ได้ย่า แต่ขอจิ้มหน้าแต่โดนบล็อกแล้วก็กดที่จมูก โอ้โหโอ้ยเข้าเบ้าตานี่หว่าโหดีนะกลับมาดูอีกที เพิ่งเห็นว่าตะขอนี่โดนตบกลับเข้าเบ้าตาโคตรโหดเลย ต่อไปก็ iPad ติดไวรัสนะผมนะคนบอกไม่ไหวแล้วตบแม่มโผล่มาเจอก็โดนเฟรดดี้ก็ไม่บอกอะไรไอ้โดนกระโดดอัดเอื้อ อารมณ์ประมาณนั้นครับผมนะนั่นก็คือ Counter Jump Scare ภาคหนึ่งครับผมนะแต่ผมแอบเห็นภาค2อยู่ที่ด้านขวาผมแล้วในรายชื่อคลิปถัดไปนี่มีภาค2ต่องั้นเราก็มาดูภาค2กันต่อเลยก็แล้วกันเนาะมา ตาย <laughs> ไม่อยู่แล้วผมนะถือว่าตูจัดการได้แล้วตูก็เพ่นเลยก็แล้วกันอะไรแบบนี้แบบโอ้โห โดยรวมแล้วทำออกมาได้โอเคมีภาค3ต่อไปเหมือนจะไม่มีนะ แต่ว่าภาคนี้ค่อนข้างจะ soft กว่าภาคแรกภาคแรกแม่งบอกต่อยโหดที่เป่งเลยแต่ภาคนี้ก็ยังมีการรับมือที่แบบว่าประนีประนอมนะแมงเกิลให้กระดูกให้อะไร ขอดูอีกทีแล้วกันแต่ตัวเป็นไงบ้าง แล้วก็อยากจะบอกผมนะว่าเจ้าของที่ที่ยามอยู่ซ่อม iPad นี่ไม่งั้นหุ่นแม่งโดนอัด <laughs> มันหัวร้อนอัดหุ่นนี่ไม่ใครสนใจหุ่นกันบ้าง ตัวสงสารหุ่นเลยเนี่ยรอบนี้นี่แน่มากดอันนี้กดจมูกแล้วเบิดปุ้ม ดูเพิ่งจะรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ <laughs> ห้ามกดมากจะระเบิดตู้ม จริงเลยเพิ่งจะรู้นะเนี่ย ทีหลังถ้าเจอต้องทำบ้าง ฟ็อกซี่โดนรับมือรอบแรกไม่เป็นไรผมนะ แล้วก็ใส่หน้ากากป้องกันนี่มันจะเป็นภาพ jump scare ของ Withered Bonnie เป็นภาพนี้ใช่ไหมวืบเข้ามา ยามบอกกูบล็อกไว้ high five อ๋อไม่มัน high five ป่ะ ประมาณว่าแปะมือกัน แปะมือ high five ขอ high five เลยอ่ะแปะอ๋อผมเพิ่งจะเข้าใจไม่ได้ว่าบล็อกเอาไว้มัน high five กันแปะตายใจ ส่วน Withered Chica นี่แย่มากผมนะ คือแบบอะไรอ่ะ โอ้โห Chica ถึงกับวิ่งครับผมนะกลัวโดนลวนลามแล้วมั้ง อันนี้หลอกใส่เข้าไปทำไมใส่หน้ากากตัวเก่าแล้วตายฟะอันนี้ก็ยังไม่เข้าใจแต่อันนี้คือ ค่อนข้างจะฮาเพราะว่าในสถานการณ์โควิดตอนแรกช่วงที่มาใหม่ๆอ่ะทิชชู่ไปส่วนแมงเกิลนี่น่ารักมากครับผมนะให้กระดูกแล้วไปแบบเชื่องๆแม่งดีจริงโอเคพับเพจนี่ต่อยสวนโอ้โห หน้าทิ่มเลยครับผมนะ แล้วก็สุดท้าย Withered Golden Freddy ใช้ปืนยิงดื้อๆปืนนี่ตั้งแต่ภาคแรกไม่เคยยิงถูกใช่ไหมรอบนี้ยิงแม่งดื้อๆเลยมันไส้แล้วก็ยิงตัวตายเป็นงานจบ <laughs> โอเคผมนั่นคือการ reaction การเคาน์เตอร์ตอบโต้ jump scare ของเฟรดดี้ทั้งสองภาคผมนะ ใช้ได้จริงไม่จริงไม่รู้ครับผมนะ ถือว่าดูเอาฮาก็แล้วกันใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นการใจผมสำหรับผลงานผมถ้าใครอยากดูผม reaction อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆผม reaction อะไรก็ทิ้งกันเข้าไปด้านล่างได้สวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye หมอย good night.